สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มเช่นเคยฮะ เปิดบ่อใหม่ครับวันนี้ พาทีมงานมาเปิดบ่อใหม่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพบ่อก่อน โอ้โห อย่าเพิ่งตกใจนะ นี่ ขุดได้ประมาณสองเมตรเองฮะ น้ำทะลักนะฮะ น้ำทะลักเลยครับ ผมก็เลยใช้วิธีแก้ไขโดยการให้เจ้าก้านยาว ชักร่องก่อน ชักร่องด้านข้างนี้ก่อนครับเพื่อให้น้ำที่ อยู่ในดินน่ะที่อมไว้ก็ได้ระบายออกมาแล้วทำการสูบครับ และหลังจากนั้น เราค่อยวิ่งดินเอาฮะ ความลึกน่ะอยู่ที่ น้ำนี่นะอยู่ข้างใต้น้ำนี่แหละขุดได้ความลึกแหละ นี่เรากำลังชักร่องด้านข้างออกก่อนด้านนี้กับด้านนี้ฮะ บรรดาทีมงานหกล้อดั้มเราก็ มาจอดรอกันแล้วอยู่นู่นครับเสบียงอะไรน้ำเนื้ม โต๊ะเตอะอะไรก็ พักอยู่ในป่ายางเรียบร้อยฮะ หน้าดินอย่างสวยเลยฮะหนาด้วยฮะ แต่เสียอย่างเดียว น้ำมันออก บ่อลูกนี้ มันดีตรงที่ว่า เราขุดไม่ลึกนะเพราะว่า เจ้าของเขาอยากได้ที่ประมาณสามเมตรครับ สามเมตรปุ๊บผมก็เลยว่าอ่ะ ได้อยู่สู้ได้อยู่ แต่ถ้าเอาลึกลงไปกว่านี้ ไม่ได้เลยนะ ต้องทิ้งเอาไว้ฮะ ทิ้งให้ไว้ชักร่องแบบนี้แหละแล้วทิ้งเอาไว้คอยสูบน้ำเรื่อยๆเอา แล้วค่อยมาฮะแต่ถ้าเอาแค่สามเมตรเนี่ย ขุดได้เลยฮะ ผสมกันไปนิดๆหน่อยๆฮะ ดินเปียกกับดินแห้งเพราะดูแล้วดินแห้งมันจะมากกว่าดินเปียกนะ ดินแห้งนี่เกือบประมาณ สองเมตรได้ดินเปียกก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่งได้ ก็โอเคครับ แห้งมากกว่าเปียก ผสมไปได้ฮะ ต้อง slope เอียงๆหน่อยนะ หน้าดินเป็นหน้าดินทรายครับอย่างลึกเลยเดี๋ยวมันจะพัง นี่เอาเอียงๆให้แบบนี้เลย ถ้าเอียงแบบนี้โอกาสพังก็จะมีน้อยลงฮะ นี่น้ำเริ่มตกลงมาอยู่ในหลุมนี่แหละ เดี๋ยวทีมงานหกล้อดั้มผมสั่งให้ไปเอาเครื่องสูบอยู่บ้านมาฮะ ช่วงนี้ยากนะบ่อดินแต่ละที่เพราะว่ามันเป็นปลายฝนต้นหนาวไง ดินมันยังไม่แห้งดีฮะ ถ้าอยากให้ดีสุดๆเลยอะ ผมว่าประมาณกลางเดือนนะกลางเดือนหน้าน่ะผมว่าน่าจะแห้งหมดทุกที่ แต่ช่วงนี้แหละ ไม่ว่าที่ไหนนะฮะ เปียกหมด จะไม่ทำก็ไม่ได้ฮะ ไม่ทำนี่เดี๋ยวก็ งานก็หมดครับอันไหนมันพอทำได้ เราก็ต้องรีบทำครับ แต่ทำนี่เราก็ต้องดูด้วยนะว่า มันได้มากกว่าเสียฮะถ้าเสียมากกว่าได้ก็อย่าไปทำมันฮะ อันไหนเราพอทำแล้วพอเหลือ เราก็ทำกันครับ อ่า เปิดบ่อใหม่บ่อนี้ไม่ไม่ใหญ่ อยู่ประมาณสัก งานกว่าครับประมาณงานหนึ่งได้ผมว่าประมาณงานหนึ่งได้ครับบ่อลูกนี้ บ่อไม่ใหญ่นะ ก็เลยอ่ะย้ายมาแล้วก็ ลุยเลยสู้เลยฮะ ออกน้ำออกมาได้ออกมาเลยฮะเดี๋ยวผมจะสูบให้แห้งเลยตั้งเครื่องสูบไปเลยออกมาก็สูบออกมาก็สูบน้ำนี่ แต่ถ้าชักร่องได้รอบเลยนะ เหลือแต่เพาะด้านนู้นด้านเดียวให้หกล้อถอยเข้ามานะ โอ้โหแห้งวันแห้งคืนครับ แต่จะเสียค่าน้ำมัน แม็คโครสักหน่อยแต่การทำงานนี่ จะง่ายขึ้น อันนี้ผมชักสองด้านพอนะ ด้านด้านนี้กับด้านนี้ฮะ ชักไว้สองด้านพอ เหลือไว้ฝั่งนู้น เหลือไว้สองด้านฮะ เดินไปไหนล่ะ ดินกองกองไว้นี่เดี๋ยว ตักออกหมดแหละ อย่ารอเครื่องสูบน้ำก่อนนี่ขุดตรงนี้ไว้ลึกเลยฮะหลุมตรงนี้ไว้ ไว้หลุมหนึ่ง กะว่าจะตั้งเครื่องสูบน้ำครับช่วยสูบน้ำขึ้นไปฮะ สู้ครับไม่สู้ไม่ได้มาแล้ว ย้ายมาเมื่อเช้านี้เองฮะ โอ้ กำลังเดินไปยกน้ำครับ ยกถังน้ำลง ยกถังน้ำลงครับ นี่ฮะสภาพ หน้าดินสวยนะหน้าดินอย่างลึกเลยนะบริเวณนี้ สามเมตรดินทรายอยู่เลยฮะ พอพ้นสามเมตรแล้วเป็นดินดานข้างล่าง แต่เสียอย่างเดียวเปียก เมตรสามเมตรสุดท้ายนี่มันเปียก ชั้นล่างนี่เปียก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตักผสมเอางานนี้หัวหน้าแม็กยิ้ม ยิ้มครับยิ้มเพราะอะไร <laughs> ดันไม่ได้ ต้องหาที่ ที่ลงประเภทที่ว่าเทกอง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 ไว้ครับ เทกองกองไว้อันไหนพอดันได้ก็ดันเขาอะดันให้เขา อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ด้านทีมงานเราดีกว่า นี่หัวหน้าแม็กก็ ชักร่องปูทางไว้เรียบร้อยนะ งานนี้มีสิทธิ์ เขาข้างขาดได้เลยนะหน้าดินทรายอย่างลึกเลยตรงนี้ เป็นร่องใครร่องมันเลย แต่หลังจากนั้นไปก็สบายครับมีช่วงประมาณแค่ยี่สิบเมตรนี่แหละยี่สิบสามสิบเมตรนี่แหละ ที่เขาเพิ่งขุดมันออกนี่จะเป็นหน้าดินทรายอย่างลึกฮะ อ่ะด้านนู้นกำลังยกน้ำลง ยกน้ำลงเดี๋ยวเราก็จะ รอเครื่องสูบน้ำครับมาสูบน้ำ กว่าจะวิ่งได้ก็น่าจะประมาณสัก สี่โมงห้าโมงเช้าแหละ อันตรายนะครับยกถังน้ำเนี่ยอันตรายยังไง เราอย่าไปไว้ใจกับโซ่นะ ขาดขึ้นมานี่อยู่ใกล้ๆมานี่ น้ำพันลิตรนี่ ใส่ทับมานี่ตายเลยนะ นี่ โซ่มันนับวันก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยต้องคอยดูนะฮะ อย่าไปอยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะ พยายามอยู่ห่างๆคล้องโซ่ใส่บุ้งกีแล้วก็ออกห่างๆครับ อ่ะที่พัก เอาในป่ายางเลย ลมลื่นดีฮะ เอาตรงไหนล่ะเอาให้สบายเลย เอาไว้อาบเอาไว้ใช้ล้างถ้วยล้างชามครับน้ำ ตัวนี้ สบายกันแล้วครับ เมื่อก่อนนะตอนที่ผมทำงานนะ ต้องขุดบ่อหาน้ำเองบ้าง ขุดหลุมเอาหาน้ำครับบางทีก็ไปอาบตามคลองตามบ่อแถวๆบริเวณใกล้เคียงที่ทำงานครับสมัยก่อนนะแต่ทุกวันนี้สบายแล้วมีน้ำ ไฟก็ ใช้แบต แปลงเอา ไปชาร์จได้ฮะ อ่ะหัวหน้าแม็กก็ แต่งทางไว้สองเลนนะ อย่าไปไว้ใจทางเดียวครับ เผื่อทางนี้น่วมมาก็จะวิ่งทางนี้ต่อ นี่ แต่งทางไว้รอเลยหัวหน้าแม็ก ดักร่องไว้ดองสองด้านแล้ว รอให้น้ำมันตกลงมาเยอะๆอย่าสูบน้ำครับ หน้าดินอย่างหนาเด็ เหลือกันอยู่ประมาณสองสามคนนี่แหละนอกนั้นไปเอาเครื่องสูบน้ำกันยังไม่มาเลย อ๋อ เจ้าของเดินมาบอกว่า ข้างหน้านะมันมีท่อประปา เอาดินไปใส่สักหน่อยฮะ เดี๋ยวเรายืมดินตรงนี้แหละ เอาไปใส่ก่อนครับ เอาไปปูฮะ เดี๋ยวท่อประปาแตกขึ้นมาแยก เรื่องใหญ่ขึ้นมาอีก นี่ โอ้ ขนาดตรงนี้ยังดินทรายเลยนี่นี่ โอ้ อย่างสวยเลยฮะ นี่ แห้ง ทรายแห้งอย่างดีเลยฮะ แต่เอาไปปูมันจะคือไหมล่ะ ปูทำทางครับ ตรงนั้นแหละ ตรงที่ หัวหน้าแม็กจอดรอไว้นั่นแหละ เอาไปปูฮะ มันมีท่อประปาอยู่ น่าจะทำทางประมาณสองเที่ยวฮะ แค่สองเที่ยว สองเที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะสูบน้ำ พอสูบน้ำ แห้งแล้วเราก็จะเริ่มวิ่งดินครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แหม มีการลองทางเลยนะ นี่นี่นี่ นี่รถเปล่านะครับ รถเปล่า แหม ดินมันยังชุ่มอยู่ ยังพอได้อยู่ นี่ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่กระตุกแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเป็นหน้าดินทรายฮะ แหม ลองทาง ลองทาง ลองดูรถเปล่าก่อน อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนที่วิ่งครับว่า จะเป็นยังไงวิ่งได้ไหม รถเปล่านะมันผ่านอยู่แล้ว นี่ย่ำครับ ย่ำครับ ย่ำไปย่ำมา เดี๋ยวลองมาดูว่ารถหนักจะผ่านได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ